น่าสะเทือนใจค่ะสำหรับคนที่รักธรรมชาติโดยเฉพาะทะเลแล้วก็สัตว์ทะเลนะคะ ปูเสฉวนเนี่ยคุณผู้ชมทราบดีนะ ปกติมันจะมี มีหอยใช่ไหมคะอยู่ข้างหลังมันเพื่อเอาตัวซุกเข้าไปในเปลือกหอยป้องกันตัวเองจากอันตรายต่างๆ
ครับ
แต่ปรากฏล่าสุดมีการแชร์ภาพว่ามันใช้ขวดแก้วแทนเปลือกหอยค่ะ
อืม
มันเป็นขวดแก้วแตกๆแล้วนะคะ แล้วตัวมันก็มุดเข้าไปอยู่ในนั้น อาศัยอยู่ในนั้นแทนเศษซากเปลือกหอย เขาก็โพสต์แล้วก็ขึ้นแคปชั่นว่าเอ็นดูจังใครมีเปลือกหอยบ้างหอยเล็กหอยใหญ่รับบริจาคนะคะ ผู้สื่อข่าวเลยติดต่อไปที่เจ้าของโพสต์ค่ะ ก็ทราบว่าเป็นผู้ที่ปฏิบัติภารกิจที่เกาะรอกที่อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะลันตา อำเภอเกาะลันตาจังหวัดกระบี่แล้วไปเจอเข้านะคะ ก็เลยเป็นภาพสะท้อนว่าหนึ่งละคือธรรมชาติเนี่ยมันไม่เหมือนเดิมนะคะไอ้พวกเศษหอยเศษอะไรที่ปูเสฉวนจะใช้ได้มันไม่มีกับอีกอย่างหนึ่งคือขยะมันเพิ่มขึ้น มันมีพวกพลาสติกก็มีนะคะที่ปูเสฉวนต้องเข้าไปอยู่ แล้วก็มีขวดแก้วอย่างเมื่อสักครู่นี้ด้วย ปูเสฉวนนี่จริง ๆ ก็ ลักษณะโครงร่างมันเขาไม่มีโครงร่างเป็นเปลือกแข็งนะคะ เพราะฉะนั้นเขาต้องอาศัยเปลือกหอย หรืออะไรมาเป็นเกราะกำบังเนี่ยค่ะพอไม่มีเปลือก
ครับ
อืม
หอยก็เลยต้องหันไปพึ่งขยะแบบนี้แทน
ครับ
อืม